ครับกสวัสดีครับ FC ช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามารีวิวบ้านนะครับอันนี้เป็นบ้านที่ผมได้เฮ็ดไว้นะครับ แล้วก็ตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ ตอนนี้เดือนพฤษภาคมแล้วนะครับก็ตอนนี้ยังบ่ได้เข้าอยู่นะครับยังบ่ทันได้ถึงเดือน นะครับ เพิ่นว่าเดือน8นะครับผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าเดือน8ถึงจะขึ้นถึงจะเข้าอยู่ได้ก็เลยบ่ทันได้ เข้าอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาดูนะครับ ตอนนี้บ้านคือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับก็อยู่ประมาณ104ตารางเมตรนะครับ104นะครับ104ตารางเมตรนะครับรวมถึงโรงรถนะครับโรงรถขนาด4เมตรนะครับ ตรงนี้4เมตร นะครับยาวไปด้านหลัง6เมตรนะครับ ในพื้นที่ของหลังคาโรงรถนะครับ คือ4เมตรยาว6เมตรนะครับ เดี๋ยวจะพาดู เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า บางท่านเพิ่นให้รีวิวนะครับ ผมยังบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่ง นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะอยู่ที่8เมตรนะครับ ห้องแรกนะครับห้องแรกอยู่ที่3เมตร50ยาวไปด้านหลัง4เมตร50นะครับห้องที่2นะครับห้องที่2 4เมตร50ห้องแรก3เมตร50ด้านหน้านี่3เมตรนะครับด้านหน้า3เมตรแล้วก็จะใส่ หน้าต่างบานกระทุ้ง1บานอยู่กลาง แล้วสองข้างนะครับเป็นบานไต่ขนาด จำเกือบจำไม่ได้แล้ว น่าจะประมาณ140คูณ40นะครับเมตร40คูณ40ประมาณนี้นะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับรายเดือนแล้ว นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านบันไดด้านขึ้น บันไดจะขึ้นอยู่3ขั้นนะครับ แล้วก็จะมีระเบียงตรงด้านหน้า นะครับไว้นั่งเรียนไว้ พักผ่อนนะครับ อนาคตหน้าจะเอา โต๊ะมาว่างนะครับเอาโต๊ะมาว่างตรงนี้นะครับแล้วก็นั่ง นะครับ ส่วนระบบไฟก็ เดินท่อนะครับ เดินท่อเป็นไฟ ดาวไลท์นะครับ จะมีหน้าต่าง บานด้านหน้าหน้าต่างบานนี้เมตร20คูณเมตร50นะครับ เมตร20คูณเมตร50 แล้วก็จะมีด้านหน้านะครับ จะเป็นประตูบาน เลื่อนนะครับ ประตูบานเลื่อนก็อยู่ที่2เมตร10คูณ2เมตร40นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูในตัวบ้านนะครับ ในตัวบ้านนะครับ ตามแบบนี้คือผมจะกั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องโถง ผมจะกั้นตรงนี้นะครับยาวมาด้านหลังผมจะเป็นครัวนะครับแต่ที่นี่ รู้สึกว่ามันจะแคบนะครับ รู้สึกว่ามันจะแคบ ก็เลยเอาเป็นโล่งไปเลย ตรงนี้ก็ เอาเป็นห้องโถงร่วมนะครับห้องโถงร่วมไปเลยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะแคบนะครับ มันห้อง3เมตรนะครับ ห้อง3เมตร3เมตรคูณ3เมตรหมดเลยนะครับ ก็เลยคิดว่ามันจะแคบก็เลย เอาเป็นห้องเดียวกันหมดเลย นะครับ ในส่วนแรกๆก็คือว่าจะเอาตรงเนี้ยเป็นซิงค์นะครับ ตรงนี้เป็นซิงค์ นะครับ เอาตรงนี้เป็นซิงค์ แล้วก็ล้างจานตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวต่อครัวด้านหลังดีกว่านะครับ เป็นครัวไทย นะครับ ก็ถือว่ากว้างอยู่นะครับ เราก็สามารถเอาโซฟามาวาง ตรงนี้ได้ นะครับท่านนี้เขาก็อยากติดเป็นทีวีก็ได้นะครับ กับโซฟาว่างแถวนี้แล้วก็ด้านนี้ก็เอาเป็นทีวีแขวนนะครับ อันนี้ก็มีพัดลมมีไฟนะครับ ที่ซื้อมาใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาดูในห้องนอน ห้องนอนก็จะเป็นประตู สีขาวนะครับ นี่ครับ ตัดโดยสีขอบของไม้นะครับ เป็นสีโอ๊กนะครับเขาเรียกสีโอ๊กกัน นะครับ นี่มันก็จะ สวยนะครับ ตัดกันแล้วเขาตัดสีพื้นนะครับ ตัดสีพื้นตามห้องนะครับนี่ มันจะสวย นะครับ ส่วนในห้องนะครับ ตัวนี้เขาจะเฮ็ดเขาเรียกว่าอีหยังอะกันชน นะครับ มันจะติดประตูนะครับ อยู่เลยนี่ เวลาเขาจะเปิดประตูห้องเขากับเปิดไว้นะครับ มันปตีกลับคืน นะครับ ครับในส่วนของตัวห้องนะครับ กระเบื้องนะครับเอ้ยผมเป็นหน้าต่างนะครับนี่ที่ให้ดูด้านหน้านะครับ หน้าต่างก็เป็นแบบนี้ทรงนี้นะครับ ถ้าจำบ่ผิดก็คือ40คูณเมตร40นะครับ หรือว่า40คูณเมตร50ก็บ่แน่ใจ นะครับอันนี้จำแบบบ่แน่ใจ นะครับก็ใส่เข้าไป3บานนะด้านข้างก็เป็นหน้าต่าง นะครับ เมตร20คูณเมตร20ป่ะ นะครับ ขนาดหน้าต่างนี่ก็ คือมันซื้อมาหลายเดือนจะมันลืมขนาดนะครับ นี่ก็เป็นห้องแรกนะครับเราจะให้ดู ครับนี่ ส่วนกระเบื้องนะครับคือกระเบื้องซื้อมารอบแรกกับรอบสองคนละสี ก็นึกว่ามันเป็นสีเดียวกันเพราะว่าไปซื้อสีเก่าอ่ะ ซื้อสีเก่ามานะครับแล้วก็ไปซื้อสีใหม่มาอีกคนละร้านนะครับ เฉดสีมันบ่ได้กันนะครับแต่จะไปซื้อร้านเก่าที่เป็นพื้นที่ตรงนี้ มันอยู่ไกลนะครับอยู่ในตัวจังหวัดก็เลยบ่ได้เข้าไป นะครับอันนี้ก็ได้มาส่วนหนึ่งแล้วก็เอามาใส่ห้องนี้อีกส่วนหนึ่งห้องนี้ได้เต็มห้องนะครับกระเบื้อง นะครับ ห้องนี้อยู่ขนาด4.50 เมตร คูณ3 เมตรนะครับนี่ความยาว ครับ4.50 เมตรนะครับความกว้าง3 เมตรนะครับ นี่ก็กว้างห้องนี้ห้องใหญ่ นะครับห้องนี้เป็นห้องใหญ่เลย แบบเขามาอยู่แบบนี้สบายนะครับ อยากเอาตู้เย็นมาไว้อยากเอาทีวีโต๊ะทีวีเอาที่นอนเอาตู้นะครับห้องนี้ได้สบายนะครับเป็นห้องใหญ่ นะครับนี่ห้องใหญ่ ครับเดี๋ยวจะพาดู ในส่วนของห้องน้ำ ในส่วนห้องน้ำผมบอกกันสุดนะครับนี่ห้องน้ำผมจะเฮ็ดไว้แบบนี้นะครับ คือให้มันโล่งนะครับ จงใจให้มันโล่งด้านบน นะครับ ใน เพราะว่าเขาก็อยู่แค่ครอบครัวของเขา2 คน 3 คนนะครับ กับ บ่ได้อยู่หลายคนนะครับก็อยู่แค่ลูกกับเมียนะครับ ก็ ไม่มีปัญหานะครับเรื่องเสียงเรื่องหยังเรื่องกินบ่มีนะครับ เดี๋ยวดูด้านในนะครับ นี่เปิดเข้ามาด้านใน นะครับ ก็ ห้องน้ำก็อยู่ที่1.50 เมตรนะครับความยาว3 เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่1.50 เมตรนะครับแต่ว่ามันกว้างดีอยู่นะครับโล่งดีเลย นะครับ ส่วนการเดินท่อนะครับ บ่ได้บอกช่างแต่ตอนแรกว่าจะเสี่ยงว่าจะซ่อนท่อนะครับช่างเพิ่นก็บ่เข้าใจบ้านโมเดิร์นนะครับเพิ่นก็บ่แนะนำว่าให้ซ่อนหรือบ่ซ่อนในส่วนตัวผมก็ บ่ได้บอกนะครับคิดว่าจะซ่อนแต่บ่ได้บอกนึกว่าช่างเขาจะรู้แต่ว่าเขาก็เฮ็ดให้แบบนี้นะครับก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าก็ในใจอยากให้ซ่อนนะครับซ่อนท่อ ครับแต่เอาตามนี้บ่เป็นหยังนะครับ อันนี้ก็ น้ำซึมยังบ่ทันได้แก้ นะครับ ระบบน้ำก็ต่อมาเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเรียบร้อยแล้ว ห้องน้ำก็บ่มีหยังครับประมาณนี้นะครับ แบบง่ายๆนะครับอยู่บ่มีหยังก็แค่อาบน้ำเข้าห้องน้ำอาบน้ำแค่นี้นะครับ เอาแบบง่ายๆครับ ด้านในบ้านก็มีแค่นี้นะครับก็จะมีห้องโถงมีห้องนอน นะครับบ่มีหยังมากมายนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูข้างนอกภาพรวมๆนะครับ บ้านคือสร้างไว้ที่ทุ่งนาเลยนะครับ อยู่ทุ่งนาเลย นี่นะครับ ความยาวของตัวบ้านนะครับ หรือความกว้างนะครับความกว้างจากห้องนอน มาถึงตรงนี้นะครับ9 เมตรนะครับห้องละ3 เมตรห้องแรก3 เมตร ตรงประตูกว้าง3 เมตรตรงหน้าต่างแถวนี้3 เมตรนะครับเป็นห้องละ3 เมตรนะครับเป็น9 เมตรในส่วนของโรงรถตรงนี้4 เมตรนะครับ บ้านหลังนี้อยู่ในงบนะครับผม ตามที่เขียนไว้จดไว้นะครับ งบบ้านหลังนี้อยู่ที่ 456,000 กว่าบาทนะครับ 456,000 ประมาณนี้นะครับไปก็บ่ถึง 7,000 นะครับผมจดทุกรายการนะครับผมจดไว้ทุกรายการเลยที่ผมไปซื้อมานะครับเพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างผมซื้อเองหมดนะครับจ้างค่าแรงช่าง นะครับ ค่าแรงช่างอยู่ที่ 135,000 บาท นะครับ ค่าแรงช่างหลังนี้อยู่ที่ 135,000 บาท นะครับ รวมเบ็ดเสร็จรวมค่าอุปกรณ์ทุกอย่าง แล้วก็รวม ค่าแรงช่างอยู่ที่ 456,000 กว่าบาทนะครับ นี่ก็ได้บ้านออกมาประมาณนี้นะครับ สำหรับผมก็ ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่ามันได้ราคานี้ผมได้โรงรถพร้อมนะครับ ราคานี้ผมได้โรงรถพร้อมนี่ จะมีโรงรถจอดรถได้สบาย ส่วนด้านหลังนะครับผมจะต่อขั้วนะครับ ด้านหลังจะต่อขั้วออกไป เหลือพื้นที่ด้านหลังหลายนะครับ เหลือพื้นที่ด้านหลังไว้หลายอยู่ นะครับคือจะต่อขั้วออกมาอีกนะครับต่อขั้วออกมาประมาณเป็นขั้วไทยเราเรียกขั้วไทยนะครับออกมาอีก3 เมตร นะครับก็จะมาทำขั้วนะครับยาวมาจนถึงโรงรถเลยจากตรงนั้นมาถึงโรงรถแต่ว่างบประมาณยังบ่ทันมี นะครับก็เลยบ่ทันได้ เฮ็ดนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตรงหลังบ้าน ครับ นี่ นะครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับที่จะทำครัวคือผมจะต่อจากโรงรถเลยยาวไปสุดบ้านเลยนะครับก็สามารถจอดรถได้อีกขั้นหนึ่ง นะครับแล้วก็ ด้านนั้นจะเป็นครัวเป็นห้องเก็บของไปนะครับเพราะว่าพื้นที่เหลือหลายอยู่ นะครับ พื้นที่โรงรถก็ กว้างขวางดีนะครับ โอเคนะครับถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อบางคนอยากสร้างบ้าน นะครับหลายๆท่านอยากสร้างบ้านอยากเฮ็ดบ้าน นะครับก็ดูบ้านหลังนี้ได้นะครับเป็นตัวอย่างเพราะว่าผมใส่งบ บ่หลายนะครับ อุปกรณ์ที่ซื้อก็ ผมซื้อในโกบอนเฮาซื้อในโฮมช็อปซื้อในไทยวัสดุนะครับเกรดอุปกรณ์ก็ปานกลางนะครับ นี่ อุปกรณ์ก็มีโฮมช็อปไทยวัสดุโกบอนเฮานะครับ พวกไม้ก็มีแต่ไม้ฝาเชื้อราหมดนะครับพวกสันไทยก็ เป็นจิงโจ้เล็กนะครับ ก็อยู่ในงบ 456,000 ก็ได้บ้านประมาณนี้ก็ นะครับถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับเพื่อหลายๆคนอยากดูนะครับบ้านในงบแค่นี้นะครับ และคิดว่าหลายๆคนอยากทำตามแน่นอนนะครับ สร้างไว้หลังเล็กๆพอได้อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ส่วนหินตรงนี้ผมเอามาติดเองนะครับช่างบ่ได้ติดให้หินที่เป็น หินกาบแต่ นะครับผมเอามาติดเอง ครับ ส่วนข้างบ้านก็เป็นเถียงนาน้อยนะครับ ภาพย้อนแสงนิดนึงนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ ฝากไว้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องคนรักเกษตรนำนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องคนรักเกษตรนำนะครับก็จะถ่ายคลิปมาให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็มีคลิปหยังก็จะถ่ายให้เบิ่งนะครับก็ ฝากกดติดตามมานำนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจังได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ